กินข้าวแลงเด้อจ้า ตอนแลงวันพุธ คลิปเมื่อวานนี้มากินข้าวกับแกงไก่ใส่ฟัก อร่อยจ้า นั่งถ่ายไก่แล้วบ่ได้เห็นกับข้าวเด้ กินสองตายาย ลูกชายกินทีหลัง กินทีหลังเขามาดึก พ่อใหญ่นี่ 2 ทุ่มแล้วก็หลับละ แกงไก่แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่ผัก ใส่หมากฟักเนาะ มันเลยแซ่บแซ่บ แกงใส่หัวปลีอยู่จักเทื่อ มีหัวปลีอยู่ จะแกงใส่หัวปลีอยู่ ซดน้ำพอดีพอดี แซ่บพอดีนัว ลูกชายกับลูกใภ้ก็กินได้ กินเบิดถ้วยหนึ่งไปแล้วมันแซ่บเนาะ บ่ได้ซื้อกับข้าวก็กินล่ะ บ่ได้มีเงินก็ปิ้ง บัดแม่เฮ็ดกับข้าวอันนี้ก็กินล่ะ บ่มีเงิน ประหยัดเงินเด้ซะ ประหยัดเงินไว้ซื้อนมซื้อขนมให้ลูก แล้วก็เติมน้ำมันไปทำงานแหละ ฟุ่มเฟือยอะไรก็บ่ได้เด้เนาะ เรากินเราต้องเก็บ แบ่งเก็บ หลานน้อยย่างมา ย่างไปย่างมา หลานสาว กินข้าวก็เบิ่งหนังไปนำ ตอนแลงสิเบิ่งหนัง เบิ่งมวยแหละตอนแลง ตอนเช้าก็เบิ่งข่าวแหละ มื้อนี้อากาศเย็น สายๆ มาก็ร้อน บางจังหวัดก็หนาวแล้ว อาบน้ำก็ได้เซ็นไว้แล้วบางจังหวัด อยู่กรุงเทพฯ บ่ค่อยหนาวดอก แค่เย็นๆ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จักไปสิได้แล้วความหนาว มีแต่ความร้อนบัดนี้ แถวอีสานเป็นเดือนนี่แหละ เดือนสองเดือนเพิ่นเลยยังหนาวอยู่เด้อ คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เด้อ สวัสดีจ้าทุกคน